ขายบ้านหรูหลังใหญ่พื้นที่เกือบพันตารางเมตร 5 ห้องนอน 8 ห้องน้ำ เนื้อที่ 203 ตารางวา พื้นที่โถงใหญ่ๆ กว้างๆ สระว่ายน้ำกลางแจ้ง มีโซนสวนพื้นที่พักผ่อน เหมาะสำหรับเป็นบ้านอยู่อาศัย หรือลงทุน และเป็นอีกหลังหนึ่งที่เป็นเซฟเฮาส์ส่วนตัวได้ มาอยู่กับบ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นบ้าน modern luxury หลังใหญ่นะฮะพื้นที่ใช้สอยเกือบพันตารางเมตร เนื้อที่ 203 ตารางวานะครับพื้นที่โรงจอดรถจอดได้ 6 คันนะครับมีเดินสาย ไว้สำหรับ EV Charger แล้วนะครับหลังนี้ออกแบบมาน่าอยู่มากเป็น safe house ส่วนตัวได้เลย ระบบสมาร์ทโฮมทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟแอร์หรือระบบควบคุมต่างๆนะครับพื้นที่ของโรงจอดรถจะอยู่บริเวณด้านหน้านะครับส่วนตัวบ้านนั้นอยู่ด้านใน ตรงนี้นะครับจัดเป็นลานสวนหินใหญ่ๆบวกกับทางเดินแนวยาวนะครับซึ่งให้มาเป็นเสากลมนะฮะตัวแนวทางเดินนั้นเป็นแนวทางเดินสูงๆนะฮะได้ความโปร่งโล่งสบายนะครับบวกกับพื้นที่สวนหินที่ เชื่อมระหว่างตัวโรงจอดรถกับตัวบ้านนะครับในตัวบ้านนั้นใช้โทนสีออกสีเทานะฮะเทาเข้มเลยคุณผู้ชมสวยๆนะครับตัวผนังด้านนอกเป็นผนังหินนะฮะส่วนตรงฝั่งด้านขวาตรงนี้นะครับก็ใส่เป็นตัวต้นแกรวเรียนะครับซึ่งดูแลง่ายคุณผู้ชมไม่มีใบหล่นให้เราต้องดูแลทำความสะอาดยากนะครับจากพื้นที่ด้านนอกนะครับเมื่อ drop space เข้ามาถึงด้านในนะฮะตรงนี้เป็นพื้นที่อีกจุดหนึ่งที่เชื่อมระหว่างตัวด้านนอกกับด้านในนะครับบวกกับประตูไม้บานใหญ่ๆนะครับและตรงนี้ให้เป็นกระจกบานสูงเลยคุณผู้ชมหลังนี้ใช้กระจกเยอะมากๆนะครับเพื่อเปิดพื้นที่นะฮะรับวิวจากภายในบ้านนะครับมันไม่ได้เหมือนกับเราอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกอึดอัดซะทีเดียวนะเป็นบ้านที่โปร่งโล่งสบายนะครับเมื่อเราเข้ามาเราสัมผัสถึง ความเป็นส่วนตัวนะครับ อยู่แล้วรู้สึกปลอดภัยนะฮะ ห้องนี้นะครับจัดเป็นห้องออกกำลังกาย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องใช้งานประเภทอื่นๆได้นะครับ โดยเฉพาะบ้านที่ทำธุรกิจด้วยนะครับ ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องที่ใช้เป็นพื้นที่ทำงานได้เลย หรือเป็นห้องออฟฟิศได้เลยนะครับ เพราะว่าแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับ กันด้วยตัว ประตูต่างๆนะฮะ แต่ว่าตัวหลังคาต่างๆ ในส่วนของตัวบ้านนั้นเชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ ห้องนี้นะฮะให้เป็น ห้องน้ำห้องใหญ่ๆนะครับ ซึ่งมีพื้นที่อาบน้ำไว้ด้วยนะครับ ปรับใช้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้หลากหลายเลยนะครับ จะปรับเป็นห้องนอนห้องใหญ่ๆ อีกห้องก็ยอมได้นะครับ คุณผู้ชม อีกส่วนหนึ่งที่เขาให้ความสำคัญคือตัวประตูนะครับ ประตูนั้นเป็นประตูบานใหญ่นะครับ ยาวทะลุถึงบนฝ้าเลยนะครับ ลักษณะประตูแบบนี้นะครับ ก็เป็นประตูไม้ให้ความหรูหรานะครับ บ้านสไตล์ luxury ต้องเป็นประตูใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อลังการนะคุณผู้ชมเข้ามาสัมผัสถึงเจ้าของนั้นมีบารมีที่จะครอบครองบ้านหลังนี้เลยทีเดียวนะครับ พื้นที่โซนนี้นะครับเป็นห้องรับแขกนะครับ ซึ่งต่อเนื่องไปถึงพื้นที่ทานอาหารและยาวไปถึงพื้นที่ครัวเลยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตัวนี้เขายังให้เป็นโถงสูงทะลุถึงชั้น 2 ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนั่งมุมนี้ได้ทั้งวัน และในขณะเดียวกันนะครับ เรายังเห็นตัววิวนะฮะตรงวิวสวนและวิวสระว่ายน้ำของเราด้วยนะครับ พื้นที่ดูทีวีนะครับก็จะจัดไว้อยู่มุมนี้นะฮะเป็นโซนนั่งเล่นนั่งสบายๆนะครับ ถัดไปนะฮะถึงจะเป็นพื้นที่รับประทานอาหารจัดมาเป็นเซตตัวโต๊ะใหญ่ๆนะครับ พื้นที่ส่วนนี้นะฮะจะใหญ่กว่าหลังอื่นๆนะครับ เท่าที่ไปสัมผัสมานะหลังอื่นๆอาจจะมี พื้นที่ไม่ได้ยาวขนาดนี้นะแต่หลังนี้เนี่ยให้พื้นที่ที่ ห้องโถงที่ยาวมากๆเลยนะครับ สามารถใช้งานในพื้นที่ส่วนนี้ได้ทุกส่วนทุกมุมเลยนะครับ ครัว built-in นะฮะเป็นครัวใหญ่ๆ บวกกับตัวผนังนะฮะผนังบางส่วนบางจุดบางมุมนะครับเขาก็มี built-in เป็นลายไม้ ในขณะเดียวกันบางส่วนก็ใส่เป็น built-in เป็นลายหินด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ให้คุณผู้ชมได้หลากหลายอารมณ์นะครับ ในขณะที่เราอยู่ห้องนี้นะฮะ โต๊ะทานข้าวเป็นโต๊ะไม้ใหญ่ๆนะคุณผู้ชมให้มา 8 ที่นั่ง ครอบครัวใหญ่นี่สบายเลยนะครับ พื้นที่สำหรับเตรียมอาหารเช้าต่างๆ หรือทานอาหารแบบง่ายๆนะ ตรงนี้ก็เป็นครัวใหญ่ๆ มีไอแลนด์ให้ด้วยนะครับ มีตู้เย็นเซ็ตใหญ่ เครื่องล้างจานเตาอบเตาไมโครเวฟ รวมถึงตู้แช่ไวน์ให้ด้วยนะครับ มุมนี้ก็ให้มาเป็นเตาไฟฟ้านะฮะตัวส่วนครัวไทยที่เป็นอีกครัวหนึ่งนะครับก็จะอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะมุมนี้นะครับคุณผู้ชมจริงๆแล้วเราสามารถปรับได้หลากหลายหลากอารมณ์นะครับตอนนี้ก็ใส่เป็นโต๊ะพูลไว้ก่อนนะครับประตูกระจกทั้ง3ด้านสามารถเปิดออกเชื่อมตัวสระว่ายน้ำได้ทั้งหมดนะฮะ มุมนี้ก็ให้เราปรับเปลี่ยนได้ในตลอดทั้งปีเลยนะครับคุณผู้ชม เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านหลักนะครับก็จะได้เห็น มุมส่วนต่างๆของตัวบ้านด้วย ถือว่าราคาดีนะครับราคาไม่แพงเลยราคา 35 ล้าน 9 แสนบาทนะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับตัวบ้านนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็โซนนี้เป็นบ้านหรูหลังใหญ่ทั้งนั้นนะครับเพื่อนบ้านนะฮะเป็นเพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆบวกกับหลังนี้ด้านหลังติดเล็กด้วยนะครับตัวสระว่ายน้ำเป็นสระใหญ่นะครับยาวมากถึง12เมตรนะฮะแล้วก็ริมข้างสระนั้นก็มีพื้นที่พักผ่อนให้ด้วย จากพื้นที่บ้านมาถึงสระนะครับยังมีลานกว้างๆนะฮะซึ่งสามารถใช้ประโยชน์นะครับอาจจะเอาตัวเก้าอี้อาบแดดมาวางได้นะฮะสระนี้เขาให้มาเป็นสระน้ำล้นนะคุณผู้ชม ถึงแม้จะเป็นตัวบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็ยังเสริมพวก พื้นที่สวนพื้นที่ต้นไม้ต่างๆนะฮะระบบรดน้ำระบบสวนระบบไฟนะครับทุกส่วนที่เราต้องเสียเวลาไปเปิดปิดบ่อยๆนะหลังนี้จัดมาเป็นสมาร์ทโฮมเลยคุณผู้ชม ระบบสมาร์ทโฮมก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับเวลาเราไม่อยู่บ้านเราก็ควบคุมระบบไฟต่างๆในบ้านผ่านทางมือถือนะครับรวมถึงแอร์ด้วยนะคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับเป็นมุมพักผ่อนที่สามารถนั่งได้ทั้งวันเลยนะฮะ พื้นที่นี้เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสายปาร์ตี้นะครับปิ้งย่างต่างๆชอบลานเป็นพื้นที่บาร์บีคิวนะ มุมนี้ก็จัดวางอยู่บริเวณด้านหลังนะครับมุมมองนะฮะของ มุมตรงนี้ก็จะได้เห็นตัว พื้นที่โล่งๆภายในบ้านนะครับ ถือว่าเจ้าของนั้นทำไว้ดีมากๆเลยคุณผู้ชม งานก่อสร้างงานตกแต่งต่างๆถือว่าลงตัวนะฮะ บ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับกว่าจะมาเป็นบ้านก็ผ่านการปรับการแก้การก่อสร้างต่างๆที่ ได้ระดับมาตรฐานเลยนะครับ ด้วยความที่ด้านหลังนะครับติดกับเลคนะฮะอันนี้ก็ทำเป็นเทอร์เรสยื่นออกมานะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็นั่งเป็นพื้นที่พักผ่อนได้ เรกตรงนี้นะครับ ก็มีการดูแลตลอดนะคุณผู้ชม วิวเพื่อนบ้านของเรานะครับ เป็นบ้านหรูหลังใหญ่ทั้งนั้น บ้านเพียงหลังเดียวนะครับ ก็ ให้สัมผัสถึงหลากหลายอารมณ์เลย จุดต่างๆมุมเล็กๆน้อยๆนะครับ เขาไม่ปล่อยว่างไว้เลยนะฮะ จัดเป็นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนหินนะครับ รวมถึงพื้นที่สวนต่างๆนะแม้กระทั่งครัวด้านนอกนะครับ มุมด้านขวายังจัดเป็นสวนไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่ ไม่ได้จัดพวกนี้เข้าไปนะคุณผู้ชมบ้านจะดูแข็งเกินไปนะครับ ครัวเล็กๆภายนอกนะฮะ ตรงนี้ก็ใช้เตรียมอาหารหนักๆได้เลยนะครับเป็นพื้นที่เปิดอยู่โซนด้านนอก อย่างมุมจุดนี้นะคุณผู้ชมประตูเปิดได้หลายด้านเลยนะฮะ อุปกรณ์มาตรฐานทุกอย่างนั้นมีไว้ให้ครบ คุณผู้ชมเข้าอยู่ได้เลยนะฮะ นอกจากพื้นที่ครัวใหญ่ๆตรงนี้แล้วนะครับ โซนภายในยังให้ครัวไทยมาด้วยนะฮะ อันนี้เป็นครัวที่เป็นพื้นที่ปิดนะครับ สำหรับครัวไทยนะครับ ก็ใส่เป็นตัวเตาแก๊สให้นะฮะ บิวอินทุกอย่างไว้ครบมีตู้เก็บของต่างๆนะครับ รวมถึงให้ตู้เย็นบานใหญ่ๆมาอีก1บานนะครับ บิวอินเข้ามุมไว้เรียบร้อย พื้นที่ซักผ้าต่างๆนะครับ จัดไว้อยู่โซนด้านหลังแถมเครื่องซักผ้าไว้ให้อีกนะฮะ มีห้องสำหรับพื้นที่สำหรับ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะบิ้วอีกนิดนึงนะครับ ไว้สำหรับเก็บพวกน้ำยาต่างๆนะครับ น้ำยาซักผ้า น้ำยา พวกอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับผ้าต่างๆนะครับ ห้องนี้ก็เหลือๆเลยคุณผู้ชม ห้องโถงกลางนะครับ เขาให้เป็นแอร์ตัวใหญ่นะ เป็นแอร์แบบ ฝังฝ้านะครับ เป็นแอร์4ทิศทาง มุมทางด้านนี้นะครับ ห้องนี้เป็นห้องน้ำนะฮะห้องน้ำสำหรับแขกต่างๆในส่วนของห้องแม่บ้านเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหน้านะคุณผู้ชมอยู่กับตรงโรงจอดรถซึ่งเราจะวนมาดูในช่วงท้ายคลิปนะฮะ นี่ห้องเก็บของห้องเก็บอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็ไม่ลืม เขาใส่ใจเรื่องวัสดุมากนะคุณผู้ชมดูตรงประตูสินะครับขนาดห้องเก็บของนะยังให้เป็นประตูบานไม้สักใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมประตูนี้ไม่ใช่ถูกๆนะแพงนะครับคุณผู้ชม แล้วบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ข้างล่างมีห้องนอนไหมมีครับมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะฮะนอกเหนือจากตัวห้องออกกำลังกายที่เราปรับเป็นห้องนอนได้แล้วนะครับห้องนอนหลักที่มีสำหรับบ้านหลังนี้เลยนะฮะก็จัดไว้หนึ่งห้องนะครับ สำหรับพื้นที่ห้องนอนนั้นผมว่าเหลือเฟือเลยแหละ ห้องนี้ก็อยู่ติดกับบริเวณด้านหน้านะครับ ได้วิวนะฮะได้วิวเป็นสวนหินนะครับ จริงๆนะบ้านทุกๆหลังเนี่ยผมอยากจะให้ เจ้าของนะใส่เป็นระบบสมาร์ทโฮมเหมือนหลังนี้ทั้งหมดเลยนะฮะเพราะว่าง่ายต่อการ ใช้ชีวิตนะครับจริงๆแล้วเราไปเดินเปิดปิดไฟต่างๆเนี่ยค่อนข้างเสียเวลาเลยนะฮะถ้าใช้ได้เหมือนหลังนี้ทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลย ห้องนี้เป็นห้องใหญ่เลยนะครับ มีผู้สูงอายุก็อยู่ได้นะครับหรือเป็นห้องแขกย่อมได้อีกเช่นกัน ออกมาปุ๊บก็จะเจอเป็นโถงใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับตัวชั้น2นะครับเราขึ้นจากมุมนี้นะ พื้นที่ชั้น2นะครับจะเป็นกลุ่มของห้องนอนนะฮะแค่เราเดินขึ้นบันไดก็สัมผัสถึงความหรูหราแล้วคุณผู้ชม จุดด้านบนนะครับก็เป็นกลุ่มห้องนอนต่างๆซึ่งตกแต่งมีความแตกต่างกันไปนะครับ หลังใหญ่นะฮะแต่ละห้องก็ใหญ่ด้วยอีกเช่นกันนะครับ นี่ตัวห้อง โถงของเขานะครับทะลุถึงตรงนี้เลย สำหรับทุกๆห้องนะครับก็จะเป็นเตียงใหญ่ไซส์6ฟุตทั้งนั้นนะคุณผู้ชมเราอาจจะเห็นว่าเตียงเล็กแต่ไม่เลยนะเพราะว่าตัวห้องเขาใหญ่นั่นเอง เลยมาฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้ห้องแต่งตัวนะฮะ ห้องแต่งตัวห้องนี้ผมว่า น่าจะหมดเยอะนะครับ ตู้เนี่ยให้มาเป็นเซตใหญ่ๆนะฮะ มีโต๊ะ ตรงกลางนะครับสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีตู้ สำหรับตู้โชว์กระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาเข็มขัดต่างๆนะคุณผู้ชมอันนี้ใช้ห้องนี้เก็บได้ มีมุมสำหรับวางตู้เซฟให้นะครับ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกจัดนะว่าเป็นเซฟไซส์ขนาดไหนนะครับ ขยับเข้ามานะครับทางด้านในก็เป็นตัวห้องน้ำ คุณผู้ชมสามารถนอนแช่น้ำแล้วก็ชมวิวด้านนอกได้นะครับ พื้นที่รอบๆนั้นก็ไม่หนีกว่านี้แล้วคุณผู้ชม บรรยากาศนะครับเมื่อ 5 ปีเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นและอนาคตก็จะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับบ้านในโครงการนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับห้องนี้เราไปห้องถัดไปกันนะฮะ ห้องนี้ก็ส่วนใหญ่จะเน้นออกไปทางสีขาวนะครับ ทุกๆห้องนะเขามีทีวีจอใหญ่ๆให้ทั้งหมดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวห้องนี้ก็มีอุปกรณ์มาตรฐานครบนะฮะ ตู้ built-in ทุกอย่างมีจัดไว้ให้ครบเลย ห้องต่อไปนะครับ เป็นห้องนอนสุดท้ายนะครับ สำหรับโครงการนี้เป็นโครงการหมู่บ้านวังตาลนะครับ ซึ่ง ใช้เวลาเดินทางนะครับ ไปจุดต่างๆของตัวเชียงใหม่นั้นไม่ยากเลยนะฮะ ถ้าอยากรู้ว่าอยู่ทำเลตรงไหนนะครับ search หาได้นะฮะใน map นะครับ หรืออาจจะดู ตัวรายละเอียดต่างๆของตัวฝั่งหางดงได้นะครับ ในเชียงใหม่ EP10 นะฮะคุณผู้ชม ห้องนี้เป็นห้องนอนสุดท้ายนะครับ ข้อดีของห้องนี้คือเขาได้วิวนะฮะ ได้วิวตัวสระสวยๆมุมนี้เลยนะครับ มีตู้เสื้อผ้านะ พื้นที่แต่งหน้าตู้โชว์กระเป๋านะครับ ห้องน้ำใหญ่ๆนะ ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมอยู่กันจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับสำหรับตัวห้องที่เหลือเป็น ห้องแม่บ้านนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสร้างเองนะ อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ ในเรทราคานี้ ทั้งตัวที่ดินแล้วก็ได้ที่ดินติดเลคด้วย บวกกับ การก่อสร้างนะครับที่ได้มาตรฐาน นะครับ แค่งานออกแบบก็หมดเยอะแล้วนะ ผมชอบแนวทางเดินนี้มากนะคุณผู้ชม เวลาเราจอดรถปุ๊บนะ เราเดินเข้ามาเนี่ย แหมมันสัมผัสถึงความหรูหรานะฮะ เนี่ยแล้วก็ให้พื้นที่โรงจอดรถแบบใหญ่ๆเลย นะฮะจอดซ้อนกันได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวพื้นที่โรงจอดรถมีตู้นะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทั้งแผงที่เห็นนะครับฝั่งด้านนู้นคือตู้เก็บของทั้งหมดเลย ห้องที่เหลือจะอยู่มุมนี้นะครับเป็นห้องแม่บ้านนะฮะ ห้องแม่บ้านก็ดูดีนะมีห้องน้ำในตัว สนใจนะครับติดต่อนัดชมได้ทุกๆวันนะครับแจ้งล่วงหน้านะฮะสักวัน2วันนะคุณผู้ชม หรือบอกก่อนก็ได้นะฮะสักหน่อยนึงนะฮะเรามีคนเปิดบ้านอยู่หลังนี้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้วันนี้ก็กราบลาทุกท่านแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ